สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านแสนแก้วนะครับผม อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ บั้งที่ 1 จุกทองครับ 250 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 นครภักคะ บวกโดมออนซอนเดย์ 340 คะแนนผ่านครับ ช่างเล่น 24 นะครับ แต่ฝนตกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งตกหนักเลย ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้าฮ้องนะครับ เพิ่นก็เลยถอนเงินแล้วก็ไปตีไผตีมันนะครับ ราคาก็รูดมาอยู่ประมาณเพียง 30 นะครับ บั้งไฟขึ้นไปที่รีได้ 340 คะแนนนะครับผม ผ่านนะครับ บั้งที่ 3 เพชรน้ำค้างครับ 355 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 4 โพธิ์เจริญ 300 คะแนน จาวครับ บั้งที่ 5 เบิร์ดอากา 65 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผม บั้งที่ 6 เก่งเจริญนะครับ บวกอาบัง 200 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 7 วังสันติสุข 320 คะแนน มีจาวมีบ่ผ่านนะครับผม บั้งที่ 8 แกะทองคำ 423 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 9 ไผ่สีทอง 408 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 10 ทองภักดี 225 คะแนน ไม่ผ่านครับ บั้งที่ 11 วุฒิชัยเบิกฟ้า 355 คะแนน จาวนะครับ ออกลมนะครับ บั้งที่ 12 ส.พรพิมลนะครับ <coughs> 340 คะแนน จาวครับ บั้งที่ 13 กุ้งเจริญทรัพย์ 400 พอดีครับ ผ่านนะครับผม บั้งที่ 14 เขยวังหินครับ 223 คะแนน หมุนออกจากต่องไปแล้ว เป็นไฟแบบรวบนะครับผม พอกระเทินนี่แหละครับ คือหลงเหล็กบุ เสดอเสดอไปบ่ผ่านนะครับ 223 คะแนน ถิ่มตุ่มถิ่มตุ่มลงเลย บั้งที่ 14 โจเจริญนะครับ 370 คะแนนครับ มีจาวมีผ่านนะครับผม โจเจริญนะครับ บั้งที่ 16 ส.ไพศาล 345 คะแนน จาวนะครับผม ราคา 26 ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ